สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ ทักทายเพื่อนๆเช้าของวันที่ 8 มีนาคม มื้อนี้กะมาทักทายด้วยแม่หมูสองสาย75ชุดเล็กของเราเนาะชุดนี้กะน้ำหนักอยู่ประมาณ มี15กิโลบวกแล้วล่ะ15 16 17เนาะโดยประมาณ ชุดนี้ จะมีตัวเมียอยู่4ตัวโอ้ยไม่ใช่5ตัว <laughs> 5ตัวแต่จะเป็น2สาย75 4ตัวเนาะ4ตัวในนี้ จะมีตัวผู้หนึ่งแล้วก็3สายหนึ่ง อีก4ตัวน่ะจะเป็น2สาย75คาดการว่าเนาะคิด อยู่ว่าจะแบ่งดีไหมนะแต่ว่าเพื่อนๆก็ทักเขามาสอบถามหลาย ก็คิดว่าน่าจะแบ่งอยู่ช่วงเดือนเมษาเนาะขอเบิง ทรงขอเบิงฟอร์มเพิ่นอีกจักหน่อยเนาะ ประมาณน้ำหนักอยู่ที่40กิโล บวกสกอนเดือนนี้ก็มีนาวันที่8เมษากับอีก1เดือนเนาะ1เดือน น่าจะอยู่ที่30-40โลโดยประมาณเนาะเดี๋ยวขอดู ฟอร์มเพิ่นมึงอีกจักหน่อยก่อนเพราะว่าชุดนี้จะเป็นชุดหลุดเนาะชุดหลุดไซส์ หลุดไซส์ในที่นี้ก็ จะมีตัวใหญ่สมมติว่าแม่พันธุ์ตัวนี้แม่กุ้งคัดเป็น2สายเนาะแล้วที่นี่เพิ่นมีตัวเมียอยู่8ตัวตัวใหญ่4ตัวก็คือแบ่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วส่วนอีก3ส่วนอีก4ตัวนะเพิ่นจะเป็นไซส์หลุดไซส์หลุดเพื่อนเพิ่นอาจจะ8โลแต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่ที่6โลจังซี่แม่กุ้งก็เลยเก็บไปเองเนาะ ตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วคุณนะ อันนี้ตัวผู้ <laughs> ตัวแรกนี่ตัวผู้นี่เห็ดอองลองอยู่ ตัวผู้เนาะตัวผู้ตอนนั้นแม่กุ้งก็เป็นหมูตัวเกตเพราะว่าเพิ่นตัวน้อยก็หมูก็เลยเก็บไปเอง ก็เลยมาร่วมกันเลี้ยงคอกเดียวกันเลยเนาะเพราะว่ามันก็บ่เยอะในคอกนี่ก็มีหมูแค่6ตัวเนาะ สำหรับเพื่อนๆเนาะที่ถามเอาไว้ ก็รอเนาะรอติดตามเดือนเมษาเดี๋ยวแม่กุ้งขอเบิ่งฟอร์มอีกจักหน่อยก่อนแต่ว่าในระยะเวลาช่วงนี้แม่กุ้งจะมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะถามว่าเต้านมเท่าไหร่นับดูแล้วอยู่ที่14เนาะ14เต้า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี้ก็ไม่ใช่ว่าหลุดเด้ ที่แรกเพิ่นเจ็บขา แม่กุ้งก็เลยเก็บไว้แต่ตอนนี้เพิ่นหายแล้วเนาะใส่ จะแบ่งแค่2ตัว จากหมู2สายเนาะ2สาย75ในนี่4ตัวแม่กุ้งจะแบ่ง2ตัวและอีก2ตัวแม่กุ้งก็จะเก็บไปเอง เพราะแม่กุ้งก็ต้องเก็บไว้หมุนเวียนหมุนเวียนในอันฟาร์มบ้านๆของเจ้าของนี่แหละเป็นชุดเป็นรอบเนาะรอบละ2 ถึง 3ตัว เพราะว่าจะได้ผลัดเปลี่ยนซุ่มที่บางเทื่อเพิ่นอาจจะมีปัญหา อาจจะแก่แล้วอาจจะเจ็บขาอาจจะยังเนาะแม่พันธุ์ที่ได้ลูกมาหลายๆ เขาอาจจะปลดไปแล้วเขาก็จะเอาชุดเนาะชุดทดแทนเข้าแต่จะทดแทนเข้ารอบละ2 ถึง 3ตัวเนาะแต่ว่าจะบ่ให้ขาดคอก แล้วก็หมูเราน่ะจะเป็น หมูที่ บ่แม่นชุดเดียวกันที่แก่ก็แก่เลยเนาะจะเป็นชุดแก่ชุดหนุ่มแล้วก็ชุดสาว วนเวียนเนาะเฮ็ดเป็น รอบเฮ็ดเป็นหมูหมุนเวียน บ่แม่นว่าชุดแก่ก็แก่ไปเบิด ชุดเล็กก็ยังเล็กอยู่ยังบ่ทันได้พอผสมอันนี้ไม่ได้เนาะถ้าเกิดเฮาจะเลี้ยงเฮาก็ต้องหมุนเวียนให้ได้ก็คือหนึ่งก็คือแก่พร้อมปลด แล้วก็ชุดกลางเนาะแม่พันธุ์กลางแล้วก็แม่พันธุ์พร้อมผสมแล้วก็ชุดเล็ก ที่จะ สำรองไว้เนาะสำรองไว้บ่ให้มันขาดคอก อันนี้สำหรับการเลี้ยงหมูเนาะผู้ใดที่ อยาก ลองเลี้ยงก็ลองเลี้ยงเบิ่งซะก่อนจักตัวหนึ่งสองตัว ถ้าเกิดว่าเฮามั่นใจว่าเฮาเลี้ยงได้โอเคแล้ว วัดใจเจ้าของได้แล้วเฮาก็เฮ็ดแบบแม่กุ้งเนาะเฮ็ดเป็นหมุนเวียน ช่วงแรกก็อย่าฟ้าวขายเก็บไว้แต่เบิ่งซะก่อนว่า หมูเฮานั่นจะซากสวยความเจริญเติบโตได้สายพันธุ์ดีไหมเนาะ ถ้าเกิดว่าโอเค ผ่านไปสักเลี้ยงเองสักก่อนเอาจัก 4-5 ปี แล้วจังค่อย ขายจังค่อยขายลูก ถ้าเกิดมือใหม่ขายลูกไปเลยเฮาก็ตอบลูกค้าบ่ได้เด้ว่าหมูเฮาน่ะจะใหญ่บ่จะงามบ่จะ เพราะว่าเฮายังบ่ได้เห็นความเจริญเติบโต วิวัฒนาการเนาะของหมูของเฮาแม่กุ้งก็เลยแนะนำก็คือมือใหม่บางเทื่อก็ลองเลี้ยงด้วยตัวเองสักก่อนจัก 4-5 ปีจังค่อย แบ่งเนาะจังค่อยแบ่งสายพันธุ์แหน่แบ่ง ลูกหมูให้ลูกค้าไปเลี้ยงแหน่จะได้ตอบได้ว่าหมูเฮานี่3 เดือน เฮาค่อยเลี้ยง3 เดือนครึ่งหรือ4 เดือนนี่ได้น้ำหนักเท่านี้เท่านี้เนาะแล้วก็สายพันธุ์นี่แม่พันธุ์นี่คลอดลูกง่ายคลอดลูกดกเป็นสัดเร็วไหมจะได้ตอบลูกค้าได้โดยรวมแล้วแม่กุ้งน่ะ เลี้ยงหมูมา10เนาะ10 ปีพุ่นเด้ค่อยสิกล้าแบ่งให้เพื่อนๆได้แต่ก่อนหน้านี้ผู้ใดมาถามนั่น แม่กุ้ง ลงเฟซแม่ ขายแม่อันนี้บ่เนาะแม่กุ้งบ่กล้าแม่กุ้งจะเลี้ยงเองแต่ถามว่าแบ่งบ่แบ่งให้เพื่อนเนาะเพื่อนบ้านเหมือนกับคนในหมู่บ้านนี่แหละเอาไปเลี้ยง บ่ได้กล้าแบบว่า อำเภอนั่นต่างอำเภออันนี้แม่กุ้งไม่กล้านะตอนนั้นก็คือแม่กุ้งจะเบิ่ง ใกล้ๆกันนี่แหละต่างหมู่บ้านบางเทื่อเพิ่นเอาซื้อไปเลี้ยงเฮากลับไปเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่อยู่บ่เพิ่นงามอยู่บ่ไปติดตาม10 ปีพุ่นเนาะแม่กุ้งค่อยจะกล้าแบ่งพอมาช่วงหลังๆหลังจากปีที่10มาก็เริ่มแบ่งเริ่มพัฒนานี่แหละสายพันธุ์เจ้าของก็ เรียนรู้ไปกับมันเนาะอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะอย่าเฝ้า ซื้อ บางเทื่อเพิ่นซื้อไปเฮาก็ยังบ่รู้ว่าลูกหมูนี่มันสายพันธุ์แท้อยู่บ่ มันจะใหญ่เร็วอยู่บ่เนาะแม่กุ้งเคยเจอบางเจ้านี่ไปเลี้ยงไปถึง3 เดือนหยุดเนาะหยุดการเจริญเติบโตที่ช้าเนาะ3 เดือนปกติแล้วเพิ่นจะพุ่งมันบ่อันนี้3 เดือนหยุด หมูได้แค่เต็มที่ได้แค่3 เดือนนี่ได้แค่70 80 โล4 เดือนไปแล้วก็ยังไม่ถึง100 กิโลก็มีเนาะสำหรับบางเทื่อเนาะสายพันธุ์เพิ่น ช่วง3 เดือนนี่คือหมูพุ่งอันนี้เพิ่นหยุดเนาะก็มีเนาะก็มีคลิปนี้ก็มาอัปเดตนี่แหละ แต่ก็มาแจ้งข่าวเนาะสำหรับ ใครที่กำลังมองหาชุดเล็กเดือนหน้าแม่กุ้งจะแบ่งให้2 ตัวถามว่าแม่กุ้งเป็นหยังคือแบ่ง คือบ่เก็บไว้เอง4 ตัวหนึ่ง ทางบ้าน <laughs> พอดีทำบ้านเนาะพอดีทำบ้านแล้ว เฮาก็ อยาก แบ่งส่วนหนึ่งเพื่อจะไป จ่ายค่าช่างเนาะจ่ายค่าช่างตอนนี้ก็คือค่าช่างกับค่าของก็คือราคาซ้ำกัน <laughs> ราคาเท่ากัน ก็เลยบ่อยากให้เจ้าของ ขัดสนในตรงนี้ก็เลยพอแบ่งเขาก็แบ่งออกไปเพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเขาจะเก็บไว้เองก็ได้อยู่แต่ว่าหนึ่งก็คือการให้อาหารเขาก็ต้อง สำรองไว้ อีก แล้วก็ แม่พันธุ์เขาก็ ยังพอมีได้หมุนเวียนอยู่เนาะก็เลยพ่อแบ่งก็คือแบ่งเขาก็เก็บไว้ซะรอบนี้ก็2 ตัวชุดหน้าแม่กุ้งก็มีขึ้นมาอีก เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวชุดหน้านี่ก็จะเก็บไว้อีกอยู่เป็นรอบเป็นรอบเนาะแต่ว่าก็จะแบ่งแน่เก็บไว้แน่แบ่งแน่เก็บไว้แน่เนาะ พอให้มีเงินหมุนเวียนที่จะเฮ็ดในฟาร์มหมูของเฮา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปหน้าเดี๋ยวมึงจะพาไปเบิ่งลูกหมูที่ คลอดใหม่เนาะที่คลอดใหม่ ก็บ่ได้ใหม่ดอกได้4-5 มื้อแล้วล่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งที่เพิ่นสั่งจองมัดจำไว้เนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้ะ